สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านครับผม วันนี้มา แนะนำนานามือใหม่ครับ ที่นานาเห็นอยู่นี่ก็คือเป็นหัวเชื้อ ผงนะครับผมเป็นหัวเชื้อแบบผงนะ เหยื่อจากต่างประเทศนะครับที่ ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมนะครับ ในหมู่นักตกปลาคนไทยนะครับ โดยเฉพาะ ใช้ แต่งเรื่องของกลิ่นนะครับช่วยเพิ่มเสริมเรื่องของกลิ่นเหยื่อให้เป็นที่ดึงดูด ให้ปลาเข้ามากินเหยื่อได้เร็วขึ้นนะครับโดยเฉพาะปลานิลนะครับนานะครับ ก็อันนี้คือ QQA เนาะ ยี่ห้ออิซาตะนะนี่ครับตัวเขียวนะอิซาตะ QQA นะครับ จะเป็นลักษณะเป็นผงสีเหลืองนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะ ผงสีเหลืองนี่เขาผสม ส่วนผสมอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับนะ แล้วก็ วิธีการใช้ก็เอา ผสมในเหยื่อที่เรา ผสมไว้แล้วในถังนะครับ ก็ใช้ผงสีเหลืองเนี่ยนะครับโรยๆลงที่ถังเหยื่อนะครับทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แค่พอที่จะปั้นในการตีเบ็ดแต่ละชุดนะครับ ก็ปลานิลนะครับใช้ได้ผลดีนะ สำหรับ เมืองไทยเรานะครับผมเคยเห็น เขาใช้กันเยอะเลยนะครับผมก็ ทดลองเอามาใช้นะครับก็ได้ผลดีนะครับพอสมควรนะครับ กลิ่นลักษณะจะมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆนะ หอมๆอ่อนๆนะครับเป็นการผสมของส่วนผสมหลายอย่างเลยนะ ก็ไม่รู้เขาผสมอะไรบ้างนะครับอิซาตะนะครับ QQA นะครับ ก็หาซื้อได้ใน Shopee นะครับแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านที่เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายนะ ครับผมนะครับซองหนึ่งนี่ก็ประมาณ100กว่าบาทนะถ้าในเมืองไทยเรานะ ครับ100กว่าบาทนะ ซองนี้หนักเท่าไหร่เนี่ย140 กรัมหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ Made in ไต้หวันนะครับนะครับเห็นไหม เห็นไหมนี่เนาะ Made in ไต้หวันนะครับ อิซาตะโปรเบต นะครับ อิซาตะนะครับ นี่นะครับ QQA ผงสีเหลืองนะครับเอาไว้แต่งกลิ่นปลานิลนะครับสำหรับนานามือใหม่ที่ <coughs> แบบว่า เห็นเขาใช้นะ อาจจะเคยเห็นนะ เขาใช้กันนะครับ ไม่รู้ว่ามันคือผงอะไรสีเหลืองๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนี่แหละครับ อิซาตะนี่แหละครับ ถุงนี้นะ ก็ถุงหนึ่งก็น่าจะประมาณขีดหน่อยๆนะครับ ก็สามารถซื้อหาเอาติด กระเป๋าติดกระป๋องเหยื่อไว้ได้นะครับ แก้ขัดได้นะครับผมช่วยเพิ่มเสริมกลิ่นเหยื่อให้หอม น่ารับประทานดียิ่งขึ้นนะครับ อีกตัวนะครับผม เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ผม ก็สั่งมาใช้บ่อยนะครับ ก็ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะได้ตัวนะ เพราะว่าปกติแล้วนี่ เวลาผมปั่นเหยื่อเนี่ย หัวกอยเอ่ยหัวลูกท้อเอ่ยหัวตาเอ่ยเนี่ยมันก็ กินได้ตัว พอใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าไม้ไหนอ่อยจะจัดก็ได้เยอะหน่อยนะครับ แต่ผมลองที่จะเพิ่มตัวแต่งตัวนี้นะครับ ผมลองที่จะเพิ่มตัวแต่งตัวนี้ก็ ทำให้ปลากินง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้มาจากประเทศจีนนะ นี่ครับ ดูตัวอักษรนะ มาจากประเทศจีนนะครับ ลักษณะก็จะเป็นผง ออกหยาบๆหน่อยนะ นี่นะครับมันน่าเห็นไหม นี่นะ เป็นผงหยาบๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นผงหยาบๆหน่อยนะ ใช้เวลาวิธีการใช้ก็คือ ใช้โรยลงไปในถังที่เรา ผสมเหยื่อไว้แล้วนะครับ ก็ผสมทีละน้อยนะครับ ไอ้ตัวนี้จะหนักเป็นกลิ่นหัวอาหารนะครับ ตัวนี้นะ จะหนักไปทางกลิ่นหัวอาหารนะครับ ส่วนไอ้ QQA ซองสีเหลืองนี่ เหมือนแบบมันจะ กลิ่นไปทางน้ำกลิ่นไปทางแบบกลิ่นหอมเหมือนวานิลาเหมือนนม เหมือนผงนมอะไรไปประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ของประเทศจีนเนี่ย ก็คือเป็นกลิ่นหัวอาหารเลยนะครับ แต่ว่าเป็นการผสมกัน หลายอย่างอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็นผงแบบนี้นะ เป็นผงหยาบๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ เวลาเราจะใช้ก็ผสม เทใส่ในถังเหยื่อแล้วก็คลุกเคล้าแค่พอปั้นในแต่ละครั้งนะครับ อาจจะ 4-5 ไม้นะครับ 4-5 ก้อนนะครับ ไม่ต้องผสมทั้งถังนะครับผม ก็ค่อยๆเหยาะทีละครั้งทีละครั้งเอานะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรูปปลานิลโดยเฉพาะเลยนะ ก็สำหรับน้ามือใหม่ที่ยังไม่เคยใช้นะ ก็มีตัวแต่ง2ตัวนี้นะครับ อิซาตะ QQA สีเหลืองนะครับ กับไอ้นี่ครับที่มีรูปปลานิลนี่นะครับซองนี้นะครับ40 บาทนะครับ บางร้านก็ขาย 38 39 40 45 50 ก็มีนะครับผม ซองนี้ก็อยู่ที่ประมาณขีดนิดๆนะครับผม หาซื้อได้ใน Shopee นะครับนั่นนี่นะครับมีเยอะแยะเลยนะ แล้วก็ยังมีหัวอื่นๆที่เป็นตัวแต่งที่เราเอามาใช้เป็น ตัวแต่งเพิ่มกลิ่น เพิ่มการกระตุ้นให้ปลากินเหยื่อได้เร็วขึ้นอีกหลายตัวนะครับ แต่ว่า ถ้าประสบการณ์ที่ผมใช้มาก็คือจะมี QQA สีเหลืองกับตัวนี้นะครับ ก็เลยแล้วก็มันก็ ปลาก็เข้ากินเหยื่อค่อนข้างเร็วนะครับผม ก็เลยเอามาแนะนำนานามือใหม่นะครับเผื่ออยากจะหาทดลองเอามาใช้ติดกระเป๋า ติดกระป๋องเหยื่อไว้นะครับผมเอาไว้ ที่หมายไหนที่แบบปลากินยากๆหรือว่าเหยื่อ มันเข็ดเหยื่อนะครับ ก็ลองเอาตัวนี้เพิ่มเติมเข้าไปในกลิ่นในถังเหยื่อของเราได้นะครับ ก็ฝาก นานามือใหม่นะครับ ขอให้ มันหมานกันทุกคนที่ออกหมายนะครับผมแล้วก็ ทดลองสั่งใน Shopee นะครับ เอามาใช้กันได้เลยนะครับผมส่วน QQA นี่รู้สึกจะแพงหน่อยนะครับ แต่ก็ใช้ได้ผลพอสมควร นะครับ แล้วไอ้สองอย่างนี้คือถามว่าอย่างไหนกินดีกว่านะครับ ถ้าเท่าที่ผมเคยใช้มานี่ก็ กินพอๆกันนะครับเร่งให้ปลากินพอๆกันนะครับ ตัวนี้จะหนักไปทางกลิ่นหัวอาหารนะ ตัวนี้จะหนักไปทางกลิ่นคล้ายๆพวกวานิลลาพวกผงนมสดอะไรไปอย่างนั้นนะครับ ผงสีเหลืองนะ อันนี้เป็นผงสีแดงนะครับผม โอเคครับนะครับ คลิปนี้ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะ ก็นานามือใหม่ก็ไปหาสั่งมาใช้กันได้เลยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับนานามือใหม่นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ คลิปนี้หงส์แดงฟิชชิ่งลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ